บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ปล่อยวาง ทั้งส่วนละเอียด ส่วนหยาบของธาตุ ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรบางส่วน ถูกกิเลส บังคับ ควบคุมหลอกลวง ไม่ให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ ถึง การทำหยดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ กิเลสบังคับหลอกลวง ให้ ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง กิเลส แผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ทั้งส่วนละเอียด ส่วนหยาบของธาตุ ทอดทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรบางส่วน ปล่อยวาง จากธรรมกิเลส ในส่วนละเอียด ของธาตุ ไม่ปล่อยวาง ธรรมกิเลส ในส่วนหยาบ ทำให้การรับรู้ ถึง บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดวงจร การไหลเวียน กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรไม่สมบูรณ์ ในส่วนหยาบ เช่น ทอดทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรบางส่วน รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นส่วน ละเอียด ของธาตุ เป็นส่วนละเอียด ของธรรม ที่เป็นตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในส่วนหยาบ ที่รับรู้ เป็นคนสัตว์สิ่งของ ทอดทานธรรมบารมีสามสิบทัศบางส่วน ยังไม่ปล่อยวาง จากคน สัตว์สิ่งของ ยังห่วงหาอาลัย กังวล พวักพะวง อยู่กับ คนสัตว์สิ่งของ ที่ เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ทำให้การไหลเวียน ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก มายัง ส่วนของธาตุละเอียด มายัง ส่วนของธาตุหยาบ ที่เป็นร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เกิดการไหลเวียน ไม่สะดวก ไม่ครบวงจรอย่างสมบูรณ์ ทำให้การสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง นิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ส่วนละเอียด ส่วนหยาบของธาตุ ที่เป็นร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เกิดการควบคุมบังคับหล่อเลี้ยงสร้างรักษา ไม่สมบูรณ์ เป็นแผนผังสำเร็จเวลา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไม่สมบูรณ์ ซึ่งเกิดจากการ บังคับ หลอกลวงของกิเลส ไม่ให้ปล่อยวาง จากธรรมกิเลส ในส่วนหยาบ ของธาตุที่เป็นร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นอาการของการห่วงหาอาลัย อาวรณ์ เป็นห่วงกังวล ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางคนสัตว์สิ่งของ ทำให้การรับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดผลลัพธ์ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่สมบูรณ์ทั้งส่วนละเอียด ส่วนหยาบ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งส่วนละเอียด ทั้งส่วนหยาบ ที่เป็นร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ปล่อยวางจากธรรมกิเลส จากแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส รับรู้ เป็นการ ปล่อยวางจาก คน สัตว์ สิ่งของ ปล่อยวาง จากการบังคับ หลอกลวง ต้มตุ๋นของกิเลส ที่ บังคับควบคุมสร้างแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ในโครงสร้างก ท ม ข อ บังคับหลอกลวง ให้เกิด แก่เจ็บ ตาย ให้เกิดเป็นซาก คนสัตว์สิ่งของ ให้นำซาก คนสัตว์สิ่งของ มาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เพื่อทำให้เกิดการรวบรวมกิเลส ที่มีอยู่มาก ในซากคนสัตว์สิ่งของ ธาตุ ที่กิเลสบังคับได้มาก ในซากคนสัตว์สิ่งของ เข้าไปสู่ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นการดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ จากการนำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นทรัพย์สมบัติอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ทำให้ กิเลส ถูกรวบรวมในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ในซากคนสัตว์สิ่งของเพิ่มมากขึ้น ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย บังคับให้เกิดซากคนสัตว์สิ่งของ บังคับให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ กลับมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ทำให้แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส หนาแน่นกว้างขวางมากขึ้น บังคับหลอกลวงให้คนสัตว์สิ่งของ ยึดมั่นถือมั่นในคนสัตว์สิ่งของเพิ่มมากขึ้น ยึดมั่นถือมั่น ในพ่อ แม่ ลูก พี่น้อง คนสัตว์สิ่งของที่รักที่หวงแหน ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ยึดมั่นถือมั่น ในภัยพิบัติ ทำลายล้าง ยึดมั่นถือมั่นในสงคราม ทำลายล้าง ยึดมั่นถือมั่น ใน วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ในทุกระดับ ยึดมั่นถือมั่น ในการขาดแคลน ทรัพย์สมบัติอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นการบังคับหลอกลวง ของกิเลส ให้ยึดมั่นถือมั่น ในคนสัตว์สิ่งของ ในส่วนธาตุหยาบ ที่เป็นร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ ไม่ศรัทธา เลื่อมใส ไม่ยึดมั่นถือมั่นศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การรับรู้ ถึงบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิดการไหลเวียน บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ไหลเวียนมายัง ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ไม่สมบูรณ์ที่เกิดจาก คนสัตว์สิ่งของบางส่วน ยังยึดมั่นถือมั่น ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ไม่ยึดมั่นถือมั่นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทั้งส่วนละเอียดส่วนหยาบของธาตุ แผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้คน สัตว์สิ่งของ เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นปกติของทานศีลสมาธิ เป็นชาวศิวิไล เป็นกัลยาณมิตรชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างทานศีลสมาธิ สร้างทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อาหารเป็นพืชเป็นแร่ธาตุ ไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่ยึดมั่นถือมั่นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ที่ทำให้ยึดมั่นถือมั่น ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ในซาก ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ การยึดมั่นถือมั่น ในคนสัตว์สิ่งของ ที่รับรู้ เป็นการห่วงหาอาลัย อาวรณ์ ภวักพะวงกังวล ในคนสัตว์สิ่งของ ในพ่อแม่ ลูก พี่น้อง สิ่งที่รัก ในคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ที่เป็น ทานศีลสมาธิที่ ผิดปกติ ที่ไม่ เป็นการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นการรวบรวมรักษากิเลส คนสัตว์สิ่งของบางส่วน มีรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ที่เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีให้กับตัวเอง ให้กับพ่อแม่ ให้กับลูก ให้กับพี่น้อง ให้กับคนสัตว์สิ่งของที่รัก ไม่มีบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้กับคนสัตว์สิ่งของอื่นๆให้กับ ผู้อื่น ทั้งที่ห่างไกล ทั้งที่ใกล้ชิด เป็นสภาพของการยึดมั่นถือมั่น แผนผังสำเร็จเวลา ของกิเลส ในร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ที่คนสัตว์สิ่งของบางส่วน ไม่ได้ ให้รับบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กับคนสัตว์สิ่งของบางส่วน ที่เป็นส่วน ที่ยังยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางในกิเลส ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่เป็นอาการ ของการ โลภโกรธหลง คนสัตว์สิ่งของบางส่วนมีอาการ ห่วงหาอาลัยอาวรณ์ พวักพะวงกังวล ยึดมั่นถือมั่นในคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นอาการของการบังคับหลอกลวง จากกิเลส ให้ยึดมั่นถือมั่น ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของในธาตุส่วนหยาบ ไม่ปล่อยวางกิเลส ในส่วนธาตุหยาบ ที่เป็นร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ทำให้การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร คนสัตว์สิ่งของนั้น รับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ยังไม่เป็นปกติ ยังไม่ทำให้เกิดการไหลเวียน ของกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในส่วนละเอียด ส่วนหยาบ ของธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไหลเวียนไม่สมบูรณ์ ที่เป็นอาการที่กิเลสบังคับหลอกลวง ให้ยึดมั่น ถือมั่น ไม่ปล่อยวาง กิเลสแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ในส่วนธาตุหยาบ ที่เป็นร่างกาย คน สัตว์สิ่งของ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เรียนรู้ ได้ปรับปรุงพัฒนา ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยู ได้นำให้เรา ปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นกิเลสแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ทั้งส่วนละเอียดส่วนหยาบของธาตุ ไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นในคนสัตว์สิ่งของ ไม่ให้อาลัยอาวรณ์ ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ทั้งส่วนละเอียดส่วนหยาบของธาตุ ไม่ให้ ยึดมั่นถือมั่นในคนสัตว์สิ่งของ ครูบาอาจารย์ของเราทำให้เราได้ทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริงไปพร้อมๆกับท่าน รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งส่วนละเอียดส่วนหยาบของธาตุ จากการนำให้เราอดทน ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ทำทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป